สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาถึงรายการฝรั่งป๊อกป๊อก วันนี้เราจะนั่งรถทัวร์จากสายใต้ไปที่กาญจนบุรีจากนั้นจะเข้าที่อำเภอสังขบุรีซึ่งมันติดติดกับชายแดนพม่าเพราะฉะนั้นลูกเอาวันเอาวันนี้มาด้วยพจนานุกรมอาจจะต้องพูดภาษาพม่าบ้างกับชาวบ้าน เดี๋ยวเข้าไปซื้อตั๋วข้างในนะครับ เดี๋ยวยังไม่เคยมาสายใต้ ไม่รู้ว่าจะซื้อตั๋วที่ไหนมัน จริงๆเหมือนอยู่ในห้าง งงอ่ะ อ่ะที่นี่นะมาสิ ผมจะไปสังขบุรีครับ มีรถไปไหมครับ
ไม่มีค่ะ ต้องไปต่อที่เมืองกาญ
อ๋อไปเมืองกาญก่อนอ๋อโอเคซื้อจากที่นี้
อันนี้เป็นรถตู้
ออก รถตู้รถทัวร์
รถทัวร์ช่องโน้นค่ะ
อ๋อไปรถทัวร์ดีกว่าครับ มิงกะลาบา มันแปลว่าสวัสดีน่าจะมีโอกาสฝึกที่นู้น ผมจะไปสังขบุรี
ต้องต่อรถ
จากที่ไหนจากกาญจนบุรีใช่ไหม
ครับครับครับ
โอเค
ไปตอนไหน
ไปเร็วสุดออกเมื่อไหร่ครับ
เนี่ยตอนเนี้ย
ออกเลย
โอเค
แต่ต้องไปต่อรถนะ
ครับนานไหมครับที่ก่อนที่จะถึงการ
สองชั่วโมงสองชั่วโมงเดี๋ยวเดี๋ยว
สองชั่วโมงเอง อ๋อโอเคแล้วจากการไปที่สังขบุรีอีก
อีกประมาณสี่ชั่วโมง
ตอนนั้น
อีกสี่ชั่วโมง
ครับ ขึ้นข่าววู้วู้
อ๋อนานไหม
ขึ้นข่าวประมาณสี่ชั่วโมง
แล้วมันรถที่นู่นออกบ่อยไหมครับ
ทุกครึ่งชั่วโมง
อืมไปไหนต่อครับผมงงมากที่นี่
เนี่ยค่ะไปกับเขาเลยเนี่ยไปกับนายท่าเลยเนี่ย
โอ้ยเมื่อกี้วิ่งเร็วมากซื้อตั๋วเขาบอกว่าต้องวิ่งลงมาเรือเวลาแค่สี่นาทีแต่ว่ามาทันคิดชื่อว่าเคยนั่งรถทัวร์หรือเปล่า เออเคยเคยไปที่เกาะเสม็ดเคยนั่งรถทัวร์ไปเกาะเสม็ด ก็สบายนะ มีแอร์ มีห้องน้ำ มีน้ำแจกฟรี ผมก็อาจจะต้องใช้เวลาเป็นประโยชน์กลับมาเรากลับมาวันศุกร์วันเสาร์ลูกติดสอบที่รามซึ่งวิชานี้ลูกตกแล้วอันนี้เป็นครั้งที่สองที่จะไปสอบ แต่ดีที่มีเวลาหกชั่วโมงนั่งรถสามารถนั่งท่องได้ เดี๋ยวถึงกาญจนบุรีแล้ว นั่งรถไม่ถึงสองชั่วโมงรถไม่ติดเลยแต่จากที่นี่มีรถตู้สามชั่วโมงมีรถบัสสี่ชั่วโมงที่จะต่อไปที่ สังขบุรีเดี๋ยวไปไปหาข้อมูลนะครับ สุดยอดนะมาสอน yoga ที่นี่ได้ด้วย จริงๆฝึกที่นี่ดีกว่ากรุงเทพอากาศ ไม่ค่อยมีมลภาวะนะอากาศสบายที่นี่ถ้าเบื่อลูกอาจจะมาสมัครงานที่นี่ได้ด้วยนะ ถึงรถตู้แล้วแต่ดูมันคนอาจจะไม่เยอะมาก ซึ่งดีบางที่รถเต็มเกินไปนั่งไม่ค่อยสนุก คุณอันนี้ใช้ได้อ่ะ มา อ้าว สังขบุรีถึงแล้วครับ ใช้เวลา นานเหมือนกันหกชั่วโมง แต่ว่าสวยงามอากาศดีแล้วจากที่นี่มีผู้ใหญ่ชื่อจักรจะมารับเรา แต่จริงๆไปดูว่าจักรจะรอที่ไหนหรือว่าหน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวหวังว่าจักรจะมาหาเราได้นะ อ้าวพี่ครับขอโทษนะครับ
ครับผม
ไม่ทราบว่ารู้จักผู้ใหญ่ชื่อจักรไหมครับจะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แจ็คเหรอครับรู้ครับ
ผู้ใหญ่จักรจาก หมู่บ้านปะปะไรโน
ปลาไหลหนกครับ
รู้จักไหมครับ
เนี่ยอยู่ด้านนี้ครับ
เฮ้ยดีมะ อ้าวผู้ใหญ่จักรครับผมเดินหาอยู่
ครับผม
ยินดีที่รู้จัก
ลูกจะไปที่ปลายโหนก
ใช่ครับมันมันไกลไหมครับ
ก็สามสิบกิโลแล้วก็
อ๋อโอเค
นั่งรถประมาณสักสี่สิบห้านาที
ถนนเป็นยังไง
ถนนก็ลำบากนิดหน่อย
ไม่เป็นไร
มีทั้งทางดีและทางลำบากตรงนี้
แต่สวยดีเท่านี้
ครับผมอากาศดีก็มาก Sangkhla บุรีครับผมเดี๋ยวเราก็ไปปลายโหนกกันเลยเนอะ
อากาศดีมาก มากครับ โอเคครับ
โอเคครับ
ไปเลยครับพี่
เชิญครับผม
ครับ ตอนนี้ก็มันจะไปหมู่บ้านปะปะไรโนพร้อมเสบียงจากตลาดเซเว่น มันกี่โมงห้าโมง น่าจะได้เห็นพระอาทิตย์ตกคนตกอีกไม่นานนะ แต่เริ่มสังเกตว่าอากาศกำลังจะหนาวลงนิดหนึ่งเมื่อกี้มันร้อนไม่มากแต่คืนแค่นิดเดียวก็จะเย็นลง
หนาวลมโบราณเขาให้ห่มผ้า หนาวฟ้า เขาว่าให้พิงฟ้า
จริงๆมันคงน่ากลัวนิดหนึ่ง ดังแบบนี้แบบ <laughs> รู้สึกเป็นไม่แบบไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ โอ้ ไม่ไหวครับ ฝุ่นเยอะมากผู้ใหญ่แจ็คครับผม
ครับผม
ขอหนังข้างในได้ไหมไม่ไหวครับโอ้ยขอบคุณครับพี่
ได้เลยครับ ครับ